นะคะ จะมีเสียงพัดลมเข้ามาเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะบ้านไม่มีแอร์ ข้างล่างไม่มีแอร์นะคะ แต่วันนี้อากาศก็เย็นสบายขึ้นมานิดนึงนะคะ ร้อนไม่มาก ดีที่ฝนตกกลางคืนนะคะ ดีที่มีพายุนะคะ เป็นดังพายุลูกโต เหมือนทอร์นาโดบุกใจ เก็บกับใจฉันทำไมตั้งนานไม่ยอมปล่อยวาง <laughs> ต้องร้องเลย ไม่ได้ร้องนานแล้วเนาะเพลง เออ เพลงเก่าพอนะ หอบผ่านมาถึงปลายทางแล้วเธอก็วางพระไป ทำกันอย่างนี้ได้ไง หัวใจมันแตกสลาย จำได้ไหมของใครของคุณพาเมล่าบาวเดนนะ เก่ามากนะคะ บ่งบอกถึงอายุกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค มาดูกันว่า กองที่สองเขาชอบอะไรในตัวคุณ สับนานมากเขาบอก เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณ ไม่มีความสวยหวานอะไรเหมือนคนอื่นเลยอะหมอคนอื่นเขายังสวยหวานมีความแบบตะมุตะมินะคะ มีเอ่อคิมิโตโนะ <laughs> สารพัดหมอนี่ไม่มีเลยนะคะอืมห้าวหาญดูแบบว่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าตลอดเวลา โอเค แต่ก็หวังว่าจะติดตามกันนะคะ ใครชอบสไตล์แบบว่าติดดินลุยๆนะคะ แล้วก็แบบเท่ๆคูลๆมา มาที่นี่นะคะ ไม่เน้นสวย ไม่เน้นหวานนะคะ ไม่เน้นน่ารัก <laughs> โหดฮามันก็มาช่องนี้กันนะคะ เป็นบางอารมณ์บาง energy เท่านั้น อ้าวแปดถ้วยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอย่างไง โอ้ โอ้ คุณเป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ พูดคำไหนคำนั้นเป็นคนจริงจัง จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง คุณเป็นคนที่กล้าที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆ จาก energy ที่ไม่โอเค จากคนที่ไม่ได้มีน้ำจิตน้ำใจกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ตัดบัวไม่เหลือใย ประมาณนั้นก็ได้นะคะ แปดถ้วยนะ เป็นคนที่กล้าหันหลังออกจากความสัมพันธ์ โดยไม่รั้งรอเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ Eight of Swords นะคะ เป็นคนรักความยุติธรรม ใครมาเอาเปรียบคุณ คุณจะตัดสินเขาทันทีนะคะ นี่เป็น energy ของใครมารับเลยนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีตุล ราศีตุล ธาตุลมเมถุนกุมภ์นะคะ ฟิวคุณเป็นคนนิ่งๆนะคะ อืม เป็นคนนิ่งๆ คนจะไม่รู้เลยว่า แม้กระทั่งตัวเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ หรือว่าจะทำอะไรต่อไปยังไงนะคะ เป็น คนสไตล์แบบนิ่งๆนะคะ อาจจะเป็นคนคมในฝักก็ได้นะ คนที่เลือกได้ energy กองนี้นะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ คุณเป็นคนที่อาจจะ ดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ ไอ้สี่ดาบ ต่อให้มีอุปสรรค มีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็ตาม แต่เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ใส่ใจนะคะ ใส่ใจสุขภาพก็ได้นะคะ แล้วก็เวลามีปัญหามาเนี่ย คุณจะใช้ความนิ่งสยบปัญหานั้นๆก็ได้นะคะ ไพ่ตีได้หลายอย่างนะ เออ energy ดีๆนะคะ ขายของนิดนึงได้ไหมอะ <laughs> นาฬิกาไต้หวันนะคะ สองเก้าเก้า นะคะ ใครสนใจติดต่อมานะคะ มีสีฟ้าและสีชมพูอ่อน นี่แหละ <laughs> เอ่อ ใส่ได้ดีนะคะ ทนทานแล้วก็มีไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอ่ะ ยังขายของต่อ เห็นไหม ไฟจิ๊บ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  โอ้เท่หลายสีนะคะ สองเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ส่งฟรีทั่วไทย จัดมานะคะ เหลือสองสีสองอันเท่านั้นนะคะ สุดท้ายละ สีฟ้า สีชมพูอ่อนเหมือนเสื้อนี่อีกหนึ่งอันนะคะ น่ารัก คิดคูลมากนะคะ เอ่อ คุณเป็นคนที่ถ้า คุณเป็นคนที่ดีลงานหรือประสานงานกับผู้คน ได้เป็นอย่างดีเป็น